สองนะคะเรื่องแรกเป็นขับไปก็ดีใจค่ะก็ต่อเรื่องกันรู้สึกว่าเริ่มคุ้นเคยกับทีมแล้วแล้วก็ทุกคนแบบน่ารักหมดเลยแล้วก็ดีใจที่ได้เวิร์กช็อปแบบหลายครั้งมากๆแล้วก็เจอกับพี่โอคผู้กำกับซึ่งมาเวิร์กช็อป้วยทุกครั้งทำให้เราแบบทีมบางทีแบบนักแสดงที่เราไม่เคยเจอผู้กำกับเนาะมันก็จะมีความเกรงแต่พี่โอ๊คคือแบบช่วยได้เยอะแล้วก็ช่วยให้ให้เข้าใจความเป็นมนเตีได้ได้เร็วค่ะก็ดีใจ คคการไปเพื่อของเรามันทาให้เราได้รับเลือกงานที่มันลหลากหลายมากขึ้นด้วยค่ะด้วยโอกาสที่เข้ามาด้วยแล้วก็จังหวะด้วยหลายอย่างนะเนาะ <c oughs> ก็ทําให้เราได้มีโอกาสได้ทําอะไรที่มันมากขึ้นได้ทําอะไรที่แบบใหม่ๆอย่างบทบทในทืนนี้ก็เป็นอะไรที่ยากมากนะแล้วเราก็ยังไม่เคยได้รับบทแบบนี้มากอ่อน อยากจะท้าทายาทุกที่มันใหม่ๆเสมอใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเล่นละครมาสิบกว่าปีก็จริงแต่ว่าในเรื่องของการแสดงมันยังมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้ตลอดในเรื่องของตัวละครที่เราไม่เคยได้รับไม่เคยได้เป็นนะคะก็รู้สึกว่าสนุกสนุกกับมันรู้สึกที่สนุกที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เรียนรู้เหมือนชีวิตคนคนหนึ่งเลยเงี้ยยิ่งเป็นปีแงนที่ต้องยิ่งพัฒนาตัวเองให้ได้ให้เหมาะสมแล้วก็ได้รับอิทธิ คือจริงแล้วเราก็พยายามพัฒนาตัวเองมาตลอดด้วยแหละค่ะแล้วก็คือบวกกับบทที่เราได้รัาทําให้เราจะต้องทําการบ้านมากขึ้นแล้วก็วกช็อปมากขึ้นงด้วยค่ะอย่างเรื่องที่เองก่อนหนะ้านี้คือเราะวาังที่ที่มีอข่าวมาแบบว่าวางเป็นซากัพนี้แล้วกลายมาเป็นเราตรงนี้ทงนี้วา่ายังไงบ้างก็จริงเรื่องอันนี้เหมือนเรื่องจะผ่ายมาสักพักใหญ่ๆนานแล้วก็ไม่ไม่ว่ายังไงค่ะก็น,นี่ว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะและเวลาหลายๆอย่างประกอบกันด้วยแหละ ้าคนมองว่าเป็นการแทนที่น,นี้เราแบบคนมอค่ะแต่ว่าทุกคนก็คือมีหน้าที่ของตัวเองแบบอย่างเราตอนนี้มีหน้าที่ได้รับผลเรื่องนี้เราก็ทําให้ออกมาดีเราไม่เียคเรื่องนี้ที่แบบบางข่าวกาอาจจะคิดว่าแบบตัวเสียบตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่ซีเรียสค่ะจริงๆแล้วอ่ะการวางตัวละครหรืออะไรหลายอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลายอยู่แล้วในเรื่องขององค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยแล้วอันนี้อันนี้เราไม่ซีเรียสเลย ข้อก่อนหน้านี้เป็นความแล้วข้อเป็นแบบนี้มันต้องมีการปรับเปลี่ยนแบบอะไรยังไงบ้างไหมคะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบเรื่องหลังมาเองไม่ใช่พเป็นอิสระแล้วเป็นไง,นงบ้างการงานคือแฮปปี้ก็แฮปปี้นะคะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นในการดูแลตัวเองในการพัฒนาตัวเองแล้วก็ ได้เจอคนใหม่ๆสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างใหม่ๆซึ่งมันก็ดีกับตัวเราบางทีเราก็ไม่เคยเจอการทํางานแบบนี้หรืออะไรอย่างอ่ะคือโช่วปีที่ปีหลังๆนี้ได้มีโอกาสทั้งซีรีส์ขับไฟเดย์แล้วก็มีภายนตร์ที่ได้ลองซึ่งมันก็มีอะไรที่หลากหลายมากขึ้นแัวก็แฮปปี้ที่จะเรียนรู้ค่ะใช่ค่ะ วันเกิดถ่ายขับไฟเดย์ Friday, อยู่ค่ะตรงวันพอดีแล้วก็ที่กองกองที่สอนเนี่ยค่ะก็มีเซอร์ไพรส์มีเทงมาให้แต่เห็นว่ามีดอกไม้ชอบโตอยู่กลางอ๋อดอกไม้ก็มีหลายดอกมีส่งมาที่บ้านมีหลาย,หลาย,ห,ลายหลายดอกหลายดอกค่ะไอดอกที่เราโตที่เกี่ยวกับเอ็นเวอร์ซิ่งอ๋อก็ค่ะก <laughs> ็เป็นแอนนิเวอร์ซารีหนึ่ง กับใครซีรีส์นี้กับใครที่แบบว่านอกวงการไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นใครเลยค่ะพิเศษแนน่อนดี่ว่ากแฟนคลับก็ให้ดอกไม้เราก็พิเศษหมดอะค่ะกี่ปีอะเรียกว่าหกรอบรู้จักกันสามปีก่อนรู้จักกันยังไม่ได้บอกว่าครบรอบอะไรใดๆคที่บอกว่ารู้ได ได้ได้มีคนนี้เข้ามาในชีวิตเลยนะคะแล้วมันมีแบบมันจะมันังติดตรงไหนที่เราไม่ไม,ไม่เปิดปัญญีว่าแฟนมันไม่ได้ติดอะไรตรงไหนเราค่ะแต่แค่บทตอนนี้พอเราโตขึ้นเรามีอะไรหลายอย่างให้เราคิดรับผิดชอบก็ต้องมากขึ้นแล้วเราก็เรียนรู้การลำดับความสําคัญได้ดีขึ้นเราก็เลยไม่ได้แบบคือพอเราโตเราไม่ได้มองว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องใหญ่เหมือนเด็กเ เราก็เลยลาดับความสําคัญในชีวติ да: ตได้ดีแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เร่งรัดหรือไม่ได้วางแผนอะไรเรื่องมีสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติเราจะไม่เลาดข่าวนี่เป็นทำแรกเมื่อไหก็จริงๆเราไม่ได้มีอะไรปิดบังอยู่แล้วค่ะเขาตอนนี้เขินแล้วก็จริงๆเราไม่ได้มีอะไรปิดบังค่ะคือก็ใช้ชีวิตปกติวันที่ไม่ได้ทํางานแล้วก็เราก็เป็นแซมมี่ที่ออกไปกินข้าวไปนู่นไปนี่เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยปกติเลย เขาโอเคใช่ไหมคะสามปีแต่ว่ายังไม่เปิดตัวจริงอ๋อโอเคมากค่ะใช่คือตางคนต่างมีพื้นที่ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีสเปซของเขาเราก็มีสเปซของเราที่เป็นนาที่การงานอาชีพเราอราเียก็ก็แฮปปี้ทั้งสองฝ่ายเลยช่วงจีมาเรียมมันไม่ได้มีช่วงนั้นนะเอาจริงมันมันเป็นเพื่อนตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่มันก็คือชอบกันความสัมพันธ์ที่แบบมันที่มันเป็นเพื่อนที่มัน คนที่หวังดีต่อกันคนที่จะคอยสนับสนุนกันและการอะไรเงี้ยคือไม่ว่าจะสถานะไหนเนี่ยไม่ว่าถ้าเกิดว่าในชีวิตเรา,ามีคนที่ดีแบบเนี้ยอยู่ข้างๆมันมันก็ดีแล้วก็ทุกคนก็คงอยากจะให้มีคนที่ดีของข้าวจริงๆไม่ได้ดไม่ได้ไม่ได้คิดคำนึงถึงเรื่องนี้เลยค่ะเอาจริงเราเวลาไปทานข้าวหรืออะไรก็ไปปกติไม่ไไม่ได้อะไร ลงอะไรกันเลยค่ะไม่ไม่มีข้อตกลงคือคุยก็คือมันเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่เราไม่ม <furious hat> sure? ีอะไรที่จะมาต้องแบบมานั่งตกลงกันหนึ่งสองสามข้ามอันนี้ได้อันนั้นหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วพี่ในกลุ่มว่ายังไงบ้างพี่ในกลุ่มเราไอ้นี่อะไรเขาได้เห็นเขารู้จะเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วอ่ะคุณคนนี้เขาก็เหมือนอยู่ในวงที่แบบที่รู้จักต่อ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 กันมาเป็นเป็นกลุ่มเพื่อนกลุก่มใหญ่ๆการเลยนะคะ่ะแสดงว่าอาจจะได้เห็นในรูปบางรูปหรือว่าในบางิที <c oughs> บางทีถ <c oughs> ้ <c oughs> าเราจะมีพี่รู้จักณตอนนี้น่าจะยังไม่มีไม่ค่อยถ่ายไม่ค่อยถ่ายรูปกันนะคะใ่ที่ก่รู้เลหงื่อแต่ไปหมดแล้วคือไม่ค่อยถ่ายรูปที่คืน จริงจริงมีรูปเก็บไว้สต๊อปตัไม่ได้ลมอ้าวฟังรูปสต๊อปตัวเองมันมีเยอะเหออะไรมีความที่ทำให้รู้สึกว่าคนนี้คือแบบ The เ a s e <naturally> <c oughs> The base เลยเหรอเอ่อไม่หรอกคือมันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เร่งรัดหรือวางแผนอะไรอย่างที่บอกนะค่ะก็ทั้งเขาและเราเขาก็มีหน้าที่ของเขาเราก็มีหน้าที่ที่เราจะต้องทำ มันก็เลยกลายเป็นความสบายใจทั้งสองฝ่ายที่เวลาคุยกันแบบมาเจอกัน,ม,นมันมีตรงกลางนะคะอค๋อไม่ไล่ๆกันเลยค่ะไม่โตกว่าไม่ไม่เท่าไหร่ไม่ใช่แบบเปิดต่วยเี่ย,ยคือแต่ง <c oughs> ยังย,งยังไม่ใช่เร็วๆมนี้นะคะ่ะอย่างที่บอกเรายังไม่ได้วางแผนแต่ว่าก็ถ้ามันถึงเวลาณตอนนั้นหลิงี่ว่าเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าจังหวะไหนที่มันจะใช่ตอนน้เกต่ ยังค่ะยังเก็่อนเกก่อเรายังไม่รีบเราเราขอแบบเราขอโฟกัสกระสายลุ้ก่อนมันมันหนักหน่วงมากค่ะเรื่องนี้ใช่อะไรนะคะแต่ตัวเซ็กซี่าไม่ห่วงใช่ไหมไม่ค่ะไม่มีใครห่วงเพราะว่าเอาจริงเราเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแล้วถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้ามาคือเขาก็ต้องรู้ว่าเราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแนี้